ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้น จนมาถึงปลายรัชกาลเนี่ยนะ ถามว่าจะจบไหมมันก็เป็นการต่อเนื่องตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าสถาปนาระบบพระสิทธิราช มาฟื้นรัชกาลที่เก้านี่แหละครับ ถามว่าต่อไปจะมีความหวังไหม ก็ตอบว่าโครงสร้างมันยังไม่เปลี่ยนนะครับ โครงสร้างมันยังเหมือนเดิมอ่ะ ตัวทหารตัวศาลเนี่ยมันยังมีแม่ใหญ่ก็คือตัวสถาบันกษัตริย์ สถาบันกษัตริย์คือโครงสร้างใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นตัวหนุน มันเลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมากองทัพก็หนุนกษัตริย์เป็นกองทัพส่วนตัวกษัตริย์สั่งทำอะไรก็ได้ครับ มันเหมือนแม่พันธุ์เนี่ย ถ้ายังมีกษัตริย์แบบนี้อยู่ มันก็จะไม่หมดครับ ยึดอำนาจไปตลอดศาลก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะเอียงกระเทเล่นหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ วันก่อนผมดูสารคดีหนึ่งนะ ในแอฟริกาเนี่ยในถิ่นที่มันทุรกันดาร เด็กๆก็ไปจับแมลงมากินกันนะเด็กแถวนั้นนะนะ คือเขากินแมลงเป็นอาหารกินกินกิน แล้ววันหนึ่งก็ไปเจอรังมดเป็นมดแดง กัดเจ็บนะครับมดแดง ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านบอกให้เด็กไปจับ แล้วแกก็เดินมาดูแกก็จับมดแดง จับมดแดงก็ใส่ในภาชนะคล้ายๆน้ำเต้านะครับใส่ใส่ใส่เอาดินใส่เข้าไปด้วยนะ แล้วแกก็เอามดแดงเนี่ยพร้อมกับดิน ไปที่หมู่บ้านซึ่งมันมีจอมปลวกใหญ่มโหฬารเลยครับปลวกใหญ่มาก ผู้เฒ่าก็ปฏิบัติต่อมดด้วยความเคารพเขาจะเรียกชื่อมดเป็นวีรบุรุษซึ่งจะมากำจัดปลวกให้เขา แล้วเขาก็เทมดแดงลงที่รังปลวกนะ ปลวกมันมีระบบการจัดการครับมันเหมือนระบอบภูมิพลเนี่ย ไอ้หัวหน้าปลวกคือนางพญาปลวกอยู่ชั้นสิบหกศรีราชนะ <laughs> ลูกน้องปลวกที่เป็นทหารเนี่ยนะมันก็มาป้องกัน ป้องกันไม่ให้ มดแดงเข้าไปถึงนางพญามันครับโดยใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ <laughs> ผมเปรียบเทียบให้ฟังเลย ไอ้พวกทหารปลวกเนี่ยมันใช้หนึ่งร้อยสิบสอง มันบอกว่าไม่รับพ่อออกจากประเทศนี้ไป มันบอกว่าเราต้องก้าวข้ามครับ อย่าไปยุ่งกับนางพญาปลวก และยุ่งจะโดนร้อยสิบสอง ใครกดไลค์กดแชร์โดนร้อยสิบสองครับ ลงเฟซลงอะไรก็ไม่ได้ มีมาตราคอมพิวเตอร์เข้ามาด้วยนะเออ ผมเปรียบเทียบนะครับมันเหมือนอย่างนั้น เพราะตัวระบอบปัจจุบันเจ้าของระบอบคือกษัตริย์ ลูกน้องมัน คือทหารคสชครับทหารศาลพวกเนี้ย มันก็เป็นเหมือนในพวกทหารปลวก มันก็ปกป้องนะครับไม่ยอมให้เข้าไปมันมีหลายชั้นนะ ไอ้มดแดงนี่มันก็ฉลาดครับมันรู้ว่าสู้กับปลวกเนี่ยนะ จะต้องทำลายนางพญาปลวกเท่านั้นนะครับ มดแดงนี่ฉลาดกว่าเสื้อแดงบางคนนะครับเออ มดแดงมันก็สู้สู้ ไอ้ทหารปลวกมันก็ป้องกันไม่ให้ไปถึงแล้วมันมีส่วนหนึ่งนะครับ จะพา นางพญาปลวกลงเรือจากกีนฤเบศ <laughs> จะหนี มดแดงมันก็รู้มันก็ลุยไปเลยไปถึงศรีราชให้ได้ ไปถึงต้นตอให้ได้ครับเจ้าของระบอบ นี่เป็นเรื่องจริงในสารคดีนะครับไม่อยากจะบอกช่องไหนนะเพราะไม่ได้โฆษณา <laughs> เพิ่งดูเมื่อสองสามวันเนี่ย มดแดงรบกับปลวกที่แอฟริกา จนมันไปถึงนางพญาปลวกมันดึงออกมาไอ้นางพญาปลวกนี่คล้ายๆหนอนตัวเบ้อเร่อเลย ซึ่งมันออกลูกเป็นปลวกนะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน มันออกจนทำประเภท ใหญ่เป็นภูเขาว่าจอมปลวก แล้วยังไงก็ทำลายไม่ได้ครับ ต้องใช้มดแดง เพราะมดแดงมันรู้ครับว่าอะไรคือเจ้าของระบอบ เจ้าของระบอบปลวกก็คือนางพญาปลวกครับ เจ้าของระบอบเผด็จการราชาธิปไตยก็คือสถาบันกษัตริย์ ต้องทำลายนางพญาปลวกคือทำลายระบอบเท่านั้น ถ้ามัวแต่ไปรบกับไอ้ทหารปวกนะไปรบกับคอสชไม่จบครับไปรบกับศาลรบกับตุลาการรบไอ้มีชัยรบกับบวรศักดิ์ไม่จบ ต้องทำลายที่ระบอบของมันคือโครงสร้างต้องไม่มีระบอบกษัตริย์อีกต่อไป ทหารก็จะต้องขึ้นกับรัฐบาลพลเรือนครับ ศาลก็ต้องยึดโยงกับประชาชนมีการตรวจสอบถ้าเป็นไปได้ ศาลไม่มีอำนาจตัดสินนะครับต้องใช้คณะลูกขุนใช้ประชาชนเป็นคนตัดสินศาลเป็นคนชี้ข้อกฎหมาย ใครก็ตามที่มีอำนาจโดยไม่มีการตรวจสอบนะครับมันทุจริตทั้งนั้นนั่นแหละ ไม่ว่าจะระบอบไหนนะครับถ้าไม่มีการตรวจสอบไม่มีการถ่วงดุลไม่มีการยึดโยงกับประชาชนเนี่ยมันเป็นเผด็จการทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูครับ ก็ลองคิดดูว่า เราจะสู้กับทหารปวกหรือจะทำลายระบอบมันคือนางพญาปวก ทหารเนี่ยมันอยู่ได้เพราะอะไรเพราะมันอ้าง อ้างความมั่นคงของสถาบันอ้างในหลวง อ้างการปกป้องพระราชวงศ์ มันก็เลยเป็นภาพลวงตาครับ แล้วทหารเองมันก็เกิดภาพลวงตาว่าประชาชนส่วนใหญ่รักในหลวง ประชาชนส่วนใหญ่รักพระราชวงศ์ซึ่งในความเป็นจริงแล้วพระราชวงศ์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่ห้ายกเว้นรัชกาลที่แปดนะไม่มีกษัตริย์องค์ไหนรักประชาชนเลยนะครับราชวงศ์จักรีเนี่ยยกเว้น รัชกาลที่แปด เพราะยังเด็กครับและอยู่เมืองนอกตลอด เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่ก็เป็นอย่างนั้น เราก็ต้องทำลายจุดตรงนี้ในเมื่อทหารเนี่ย ถ้าทหารจำนวนมากมันเชื่อว่าประชาชนไม่เอากษัตริย์นะคิดว่ามันจะปกป้องกษัตริย์เลย ทหารบางคนมันยังกลัวอยู่ครับเพราะมันคิดว่าเขาสร้างภาพลวงว่าประชาชนเนี่ย รักกษัตริย์ ทั้งที่เขารู้นะครับทุกคนรู้ดีประชาชนก็รู้ดีว่ากษัตริย์ไม่ได้รักประชาชน กษัตริย์ทำลายคนที่ดีสุดของประชาชนกษัตริย์ไม่ใช่ความเจริญไม่ใช่พระภัทร แต่กษัตริย์คือความหายนะของประเทศครับเป็นสมเด็จพระหายนะมหาราช ใครๆก็รู้ครับมันถึงห้ามพูดไง เพราะพูดไปคนมันก็เห็น ถ้าไม่เชื่อก็ลองถามทหารที่อยู่ใกล้ๆถามคนที่เคยสัมพันธ์กับคนในรั้วในวังถ้าไม่เชื่อก็ลองไปถามคนที่เขาเคยถูกกระทำเพราะฉะนั้นรัฐประหารนี่มันไม่เลิกหรอกครับจะเขียนยังไงมันก็ไม่เลิกมันก็จะมีมาอยู่เรื่อยๆครับ จะเขียนรัฐธรรมนูญยังไงมันก็จะกลับมาอีกเพราะมันยังมีตัวนางพญาปวกคือสถาบันกษัตริย์ที่คอยรับรองการรัฐประหาร ถ้าไม่มีสถาบันกษัตริย์นะ ทหารยึดอำนาจเสร็จมันหมดอำนาจมันก็จะกลายเป็นกบฏครับ แต่พอมีกษัตริย์ไม่ใช่พอมีกษัตริย์พอมันหมดอำนาจมันเป็นองคมนตรีครับ บางทีเอาองคมนตรีมาเป็นหัวหน้ากบฏ พอกบฏหมดอำนาจจะสุริจุลานนท์เนี่ยสมัยสนธิบุญยกลินยึดอำนาจ สุริจุลานนท์เป็นองคมนตรีก็มาเป็นนายก พอมาลงจากตำแหน่งก็กลับเป็นองคมนตรีเหมือนเดิม แต่ถ้าไม่มีกษัตริย์นะครับมึงก็คือกบฏ ต้องพิจารณาโทษ เพราะฉะนั้นมันถึงต้องปกป้องกษัตริย์เพราะอะไรเพราะกษัตริย์คือตัวปกป้องความชั่วร้ายปกป้องระบอบชั่วร้ายทั้งหมด ทหารมันต้อง รักษากษัตริย์เพราะกษัตริย์รักษาพวกมันศาลก็ต้องรักษากษัตริย์เพราะกษัตริย์ปกป้องคุ้มครองพวกมันรับรองพวกมัน ก็ลองพิจารณาดูครับว่า อะไรคือต้นเหตุของปัญหา ถ้าเราไม่เปลี่ยนระบอบ ก็เหมือนกับเราเป็นไส้ติ่ง ไส้ติ่งอักเสบแล้วเราไม่อยากผ่าตัดเรากลัวเจ็บอะเราเห็นเลือดไม่ได้เรากลัวฉีดยาชาฉีดยาสลบแล้วมันไม่ฟื้นยังไงขอดมยาดมไว้ก่อน กินยาหอมดมยาดมทายาหม่องก็แล้วกัน หายไหมล่ะครับไม่หาย ถ้าคุณไม่ล้มสถาบันกษัตริย์นะไม่มีทางครับ คนที่ยืนยันชัดเจนไม่ใช่ผมนะครับ แต่เป็นในปีมาลากุลให้สัมภาษณ์เนี่ย ให้สัมภาษณ์ออกทีวีช่องหนึ่งอะ ในปีแกพูดครับไปอ่านดูไปฟังดูนะครับไปดูวิดีโอเลยนะไปดู YouTube ก็ได้ คลิปทำให้สัมภาษณ์ของในปีมาลากุล ซึ่งในปีเนี่ยทุกคนก็รู้ดีครับในสมัครเรียกว่าไอ้หัวเถิก เป็นผู้ประสานงานครับ ในการล้มรัฐบาลจากการเลือกตั้งสองครั้งสองหนนะครับ ทั้งทักษิณทั้งยิ่งลักษณ์เนี่ยไอ้ปีหัวเถิกมาลากุลเนี่ยเป็นคนล้มเจ้าของจสร้อยเจ้าของหนังสือดิฉันเจ้าของหนังสือแปลวเนี่ยเจ้าของคอสโมโพลิแตนเนี่ยเจ้าของแปซิฟิกเนี่ย เจ้านายตัวจริงของสื่อคือเนชั่น ไอ้คนที่มันให้สัมภาษณ์นะครับชัดเจนมากว่า มันไม่สนใจประชาชนอีกแล้ว มันพูดชัดเจนครับ มาสะท้อนให้เห็น เขาเห็นว่า ประชาชน เป็นคนชั้นต่ำไม่ได้มีความเท่าเทียม เขาไม่เคยคิดว่าประเทศไทย เป็นของประชาชนทุกคนในปีมาลากุลให้สัมภาษณ์นะครับว่า เขาจะเอาใครมาเป็นนายกก็ได้ เขาสูงกว่าคนอื่นครับ เขาบอกคนไทยไม่พร้อมสำหรับประชาธิปไตยเพราะคนไทยมันโง่ เขาด่าแม้กระทั่งลูกน้องเขาเองในบ้านนะครับแปดเก้าคนเวลาเลือกตั้งเนี่ยก็ไปเลือกตั้งไปรับเงิน คนใช้บ้านในปีเนี่ยไอ้ปียังบอกเองว่าไปรับเงินเพราะฉะนั้นมันดูถูกประชาชน มันไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง นอกจากนั้นนะครับไอ้ปีมาลกุลเนี่ยตัวแทนระบอบกษัตริย์เนี่ย เป็นพระสหายนะครับบ้านในปีมันใหญ่มากนะกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยไปเล่นดนตรีที่บ้านในปีราชินีไปกินเหล้าไปเล่นไพ่ที่บ้านในปีนะครับ และบ้านในปีเนี่ยเป็นที่ปรึกษาหารือในการล้มทักษิณไม่ใช่ล้มทักษิณอย่างเดียววางแผนสังหารที่พระลบปิมณีบอกมาดูว่าทำไมไม่ให้ทักษิณหายไปจากโลกนี้ ในปีเพิ่งให้สัมภาษณ์หยกๆนะครับผ่านทางทีวีเนี่ย มันบอกว่าความรุนแรงคือคำตอบ ที่สามารถกระทำได้ต่อประชาชนเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง มันบอกให้คอสช.ต้องเด็ดขาดกว่านี้ครับ ที่ผ่านมายังไม่ถึงต้องเด็ดขาดกว่านี้คอสช.หรือทหารเผด็จการเนี่ย สามารถนำตัวใครก็ได้ไปปรับทัศนคติได้ตลอดชีวิต มันบอกว่าขังทำไมวันสองวัน ขังจนกว่า มันจะเปลี่ยนความคิดนี่คือคำพูดของในปีครับ ในปีมันบอกว่า รัฐบาลคอสช.ต้องเด็ดขาดกว่านี้ การปรับทัศนคติต้องทำตลอดชีวิต นี่แค่ชีวิตเดียวครับวัฒนาเมืองสุขมันแค่ชีวิตเดียว ถึงจะตายไปก็ไม่เป็นไร เอาอย่างเงี้ย ในปีมันไม่เชื่อว่าการเลือกตั้งที่มีนักการเมืองจะเป็นทางออกของประเทศนี้ประเทศอื่นเขาเลือกตั้งพมงพม่าเลือกตั้งมันไม่สนใจครับมันบอกว่าต้องเข้าใจว่าข้างบนเห็นอย่างไร ประเทศนี้มันมีข้างบนข้างล่างครับข้างบนก็คือชั้นสิบหกศิริราช ก็คือพวกมันนั่นแหละ จะทำอะไรต้องให้พวกมันดูก่อนครับว่าโอเคไหมเห็นด้วยไหม ว่าพวกมันอนุญาตไหมมันใช้คำว่ายังไม่ถึงเวลาเลือกตั้ง มันตัดสินประเทศนี้เขาว่ายังไม่ถึงเวลาเลือกตั้ง มันบอกว่านักการเมืองที่ประชาชนเลือกคนที่มาจากประชาชนที่ยงจากประชาชนเป็นพวกเลวพวกชั่วช้าอุบาททุกคน เพราะมันพูดว่านักการเมืองเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินและคอร์รัปชัน มีแต่พวกมันเท่าที่เป็นคนดี นักการเมืองยังไม่เหมาะที่จะนำประเทศครับ มันบอกว่านักการเมืองวิสัยแคบ ต้องเอาทหารเผด็จการ อย่างไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาในวิสัยกว้างอย่างนั้นเหรือ เพราะฉะนั้นนะครับ ระบอบเผด็จการอำมาตย์อำมหิตใจแคบใจดำเนี่ย มันได้ประกาศชัดโดยผ่านตัวแทนของมันซึ่งเป็นพระสหายของกษัตริย์ภูมิพลว่า มันไม่ใช้การเลือกตั้งอีกต่อไปแล้ว ถึงจะเลือกตั้งก็เหมือนไม่เลือกตั้ง ประชาชนไม่มีทางออกครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะทำก็คือ อันที่หนึ่งมันจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เตะทวงครับเหมือนตั้งสมเด็จช่วงสังฆราช ขอตรวจสอบขอนู่นขอนี่ขอนั่นไปเรื่อยๆ แผนที่สองของมันก็คือว่าหากมีการเลือกตั้ง ก็จะให้ฝ่ายตัวแทนระบอบของมันเนี่ยสามารถควบคุมทุกอย่างได้มากที่สุด โดยผ่านสวจากการลากตั้งที่มันเรียกว่าสรรหา ผ่านองค์กรอิสระมันใช้ทั้งสวองค์กรอิสระสารพัดศาลครับ คุมทั้งหมด ก็คือเลือกของมันไม่ได้เลือกเพราะมันยังคุมเหมือนเดิม แผนที่สามที่มันคงจะใช้อีก หากควบคุมไม่ได้องค์กรอิสระคุมไม่ได้นะครับสวแต่ก็คุมไม่ได้มันก็ยึดอำนาจเหมือนเดิม ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่ามันพูดอยู่แล้วอะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาครับ ประชาชนทุกคนควรจะได้ข้อสรุปได้แล้ว แม้แต่มดแดงมันยังรู้เลยครับว่าต้องทำลายนางพญาปวก เรามันจะคิดไม่เหมือนมดแดงครับเนี่ย เปิดใจให้กว้างครับ แก้ปัญหาให้มันถูกจุด แก้ที่ต้นเหตุครับ มันถึงเวลาแล้วมันจะยากมันจะง่ายมันก็ต้องทำครับไส้ติ่งอักเสบก็ต้องผ่าตัดอย่างเดียว คุณจะไปลดน้ำมนต์ที่ไหนจะไปทายาหมองมันไม่หายครับกินยาก็ไม่หาย เพราะฉะนั้นในเมื่อต้องผ่าตัดก็ต้องเตรียมครับ จะทำอะไรบ้างเตรียมครับ เตรียมเนื้อเตรียมตัว คำตอบมันอยู่ที่พวกเราครับ ถ้ายังมีคนบางคน ไปคิดว่าต้องจงรักภักดี อย่าไปแตะต้องกษัตริย์อย่าไปแตะต้องนางพญาปวก ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่จะเชื่อ แต่เวลามันผ่านมารูปสิบปีที่เขาทำลายเหยียบย่ำย่ำยีตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าปีนี้ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าแล้วนะครับจะครบสิบปีแล้วเนี่ย เขาเปิดหน้าเล่นครับ แล้วเขาเล่นแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็ดูอย่างที่ในปีมาลากุลพูดแล้วครับ นะว่า มันจะมีทางมันจะมีอนาคตยังไง รอเลือกตั้งก่อนรอคุณยิ่งลักษณ์รอเขาตัดสินก่อนเอาอย่างนั้นไหมครับ